ขอบคุณพี่หญิงด้วยนะครับ
ค่ะและมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวในแวดวงการศึกษานะคะซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการค่ะก็เดินหน้าขับเคลื่อนระบบธนาคารหน่วยกิตระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและอาชีวศึกษานะคะโดยจะเริ่มดำเนินโครงการธนาคารหน่วยกิตอย่างเป็นทางการค่ะในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 นะคะติดตามจากคุณประวีณมัยบ่ายคล้อยในสธ.360 องศาค่ะ
สวัสดีค่ะหนึ่งในแนวทางการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาก็คือการนำระบบธนาคารหน่วยกิตหรือว่าเครดิตแบงก์มาใช้ให้ผู้เรียนสามารถนำประสบการณ์ทักษะความรู้ต่างๆมาเทียบคุณวุฒิได้ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรวันนี้ไปหาคำตอบกันค่ะ ธนาคารหน่วยกิตหรือเครดิตแบงก์เป็นระบบสะสมหน่วยกิตของความรู้ความสามารถที่ได้จากทักษะประสบการณ์การทำงานการฝึกอบรมการเรียนรู้จากในโรงเรียนและนอกโรงเรียนหรือการเรียนรู้ด้วยตนเองมาเทียบโอนเป็นหน่วยกิตและสะสมไว้เพื่อเทียบคุณวุฒิให้ผู้เรียนเรียนได้ตลอดเวลาตามความพร้อมเรียนได้โดยไม่จำกัดอายุ กระทรวงศึกษาธิการได้ออกประกาศเรื่องแนวทางการดำเนินงานธนาคารหน่วยกิตระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและการอาชีวศึกษาพุทธศักราช 2567 เผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา โดยดร.อรรถพลสังควาสีเลขาธิการสภาการศึกษาระบุว่าจะเริ่มดำเนินโครงการธนาคารหน่วยกิตอย่างเป็นทางการในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567
วิธีการนี้เราก็ จะเปิดกว้างในทุกช่วงชั้นของการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับเยาวชนที่เข้าสู่ระบบการศึกษาเพื่อให้ เข้าเกณฑ์การศึกษาตามระดับชั้นที่เขาพึงมีนะครับตามอายุและช่วงชั้นที่พึงมี นะครับให้โอกาสจะเข้ามาถึงส่วนที่2ก็คือกลุ่มอาชีพไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีวศึกษาต่างๆเนี่ยเราก็ดำเนินการแต่โอเคละสูงกว่านี้ก็เป็นเรื่องของอว.อุดมศึกษาที่จะดำเนินการซึ่งเขาก็มีของเขาไปแต่เราจะครอบคลุมเฉพาะในกลุ่มของกระทรวงศึกษาธิการ การได้แก่การศึกษาขั้นพื้นฐานอาชีวศึกษาและการศึกษานอกระบบ การศึกษานอกระบบนี้ก็จะผมว่าจะมีส่วนที่ช่วยมากขึ้นเนื่องจากว่ากลุ่มเหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่ขาดโอกาสทางการศึกษามาก เครดิตแบงก์จะช่วยเยาวชนกลุ่มนี้พ่อค้าแม่ขายที่ต้องการวุฒิการศึกษาก็จะใช้เครดิตแบงก์โดยใช้ห้วงเวลาการศึกษาเนี่ย ที่ flexible มากขึ้นที่ยืดหยุ่นมากขึ้นครับ
กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาได้เตรียมการเรื่องนี้ มีการศึกษาวิจัย สนับสนุนการพัฒนา Digital Credit Bank Platform อย่างต่อเนื่อง และได้พัฒนาคู่มือการดำเนินงานระบบธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และเชื่อมโยงการทำงานระบบธนาคารหน่วยกิต ทั้งในระดับชาติ ระดับจังหวัด และระดับสถานศึกษา เพื่อให้การขับเคลื่อนระบบธนาคารหน่วยกิตเป็นมาตรฐานเดียวกัน
สิ่งที่เราห่วงใยก็คือว่าเมื่อคุณไปจัดแล้วนั้นมาตรฐานต้องไม่ตก ไม่ใช่บอกว่าจ่ายตังครบจบแน่ อะไรลักษณะอย่างนั้น แต่จะต้องมีมาตรฐานที่จะต้องควบคุมคุณภาพที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเทียบโอนจากผลการปฏิบัติการการทำงาน 2 การเทียบโอนจากรายวิชา 3 การจะเปลี่ยนแกนวิชา ในกลุ่มวิชาชีพ เช่น เปลี่ยนนิติศาสตร์ไปเป็นช่างไฟฟ้า อะไรเหล่านี้การควบคุมมาตรฐานที่เกิดขึ้นเหล่านี้ที่เกิดขึ้นต้องชัดเจนและมีมาตรฐาน ซึ่งขณะนี้แนวทางดำเนินการดังกล่าวในเรื่องของกรอบมาตรฐาน ก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานจัดการศึกษา ก็คือทั้ง 3-4 แท่งที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นี้ขณะนี้ได้ดำเนินการละ เพียงแต่กระบวนการสุดท้ายก็คือว่าต้องมาขอความเห็นชอบจากบอร์ดชุดนี้ก่อน ก็จะทำให้แนวทางการศึกษานี้เปลี่ยนไปเขาเรียก climate change การศึกษาเปลี่ยนโลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้ว่าโลกมันเปลี่ยนไปอย่างนี้โลกอาชีพมันเปลี่ยนอย่างนั้น เราต้องหาวิธีการทำยังไงที่ให้คนเข้าถึงการศึกษาได้เร็วขึ้น แล้ว มีประสิทธิภาพมีคุณภาพ
ระบบธนาคารหน่วยกิตจึงตอบโจทย์การยกระดับคุณภาพการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม ให้ผู้เรียนเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ลดความซ้ำซ้อนทางการศึกษา พัฒนาความรู้และทักษะที่ตรงกับความต้องการของตลาด เป็นนกลไกที่ช่วยส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างแท้จริง และนี่คือแนวทางการขับเคลื่อนธนาคารหน่วยกิตหรือเครดิตแบงก์ของกระทรวงศึกษาธิการ ตามแนวทางเรียนที่ชอบทำงานที่ใช่ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ